บ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ผมมีเมนูเด็กหอมาให้ให้ติดตามอีกแล้วนะครับ เป็นเมนู ผัดแตงกวาใส่ไข่ เมนูเด็กหอครับมันมีแค่พริกกระเทียม แตงกวาไข่แล้วก็ ผงปรุงรสก็มีซอสหอยนางรมกับซีอิ๊วขาวแค่นั้นแหละครับ น้ำปลาน้ำมันพืชก็น่าจะมีติดหอไว้นะครับ ก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยครับ เดี๋ยวก็เอาแตงกวาไปหั่นเป็นไปฝานบางๆนะครับรอติดตามเลยครับ ผัดใส่ไข่อร่อยครับ ครับ พอฝานมาก็ฝานบางๆนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวก็ไปตั้งเตาแก๊สเราได้เลยครับ ครับ ถึงวิธีการทำทำง่ายๆครับ ใส่น้ำตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ครับ เยอะไปหน่อยไหมน้ำมันไม่เยอะพอดี เอา พริกกระเทียมโขลกไว้นะครับ ใส่เข้าไป รอมันร้อนแป๊บหนึ่ง แก๊สหมดหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ร้อน ลืมเปิดหัววาล์วแก๊ส ยังไง ผัดจนกระเทียมหอม ครับ ผัดจนหอมแล้วก็ ตอกไข่ลงไปเลยครับเอาไข่ไปผัดกับกระเทียมเนี่ยนะครับ ใส่ไข่ไปสองฟอง หอมครับ กระเทียมกับไข่มันผัดใส่กันมันหอมนะครับ พอไข่สุกก็ ทำง่ายๆครับ ใส่แตงกวาลงไป ใส่ ก็ซอสน้ำมันหอย ซื้อแต่ซอสน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวครับเวลาอยู่หอนะครับ เติมซีอิ๊วขาว ไม่ต้องเติมน้ำนะครับเดี๋ยวน้ำแตงกวามันออกมาเอง ถ้าใครมีพริกไทยหน่อยก็ยิ่งอร่อย ครับ ตัดเลยครับทีนี้ ไม่ต้องไฟแรงเกินเดี๋ยวผัดนานๆหน่อยเดี๋ยวให้ น้ำของแตงกวามันจะออกมาเองครับ ถ้าจะให้ดีปิดฝาแป๊บหนึ่งให้มันอบ แล้วก็น้ำของแตงกวาจะออกมานะครับ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ใช่ครับทำง่ายๆนอกจากเมนูทอดไข่ไข่เจียวนะครับ ซื้อแตงไม้ก็สิบบาท ใช้เวลาผัดไปก่อนนะครับ ครับครับผัดไปเรื่อยๆน้ำของแตงกวามันจะออกมาเองครับ หอมเลยครับแล้วก็ เติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อยแล้วแต่คนชอบนะครับ ใส่ไปนิดนึง ก็ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผัดแตงเด็กหอ เดี๋ยวผมตักให้ดูครับ ครับตักใส่จานเลยครับ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะครับ ครับ ใครชอบผักก็ เติมผักชีต้นหอม ลงไปหน่อย ครับ ก็ เป็นอันเสร็จพิธีครับกินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวก็ได้ครับ ครับ ผัดแตงใส่ไข่นะครับสูตรเด็กหอครับใครอยู่หอทำกินได้ หรือว่าอยู่บ้านก็ทำกินได้เหมือนกันครับ มันง่ายๆแต่อร่อยนะ ก็ จะมีเอ่อถ้าเวลาไปตลาดซื้อก็ซื้อแต่ซอสน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวอย่างเดียวพอครับ มีน้ำมันพืชมีสามอย่างนี้ก็ทำได้หลายเมนูนะครับ อ่า โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับนี่พามาทำผัดแตงสูตรเด็กหอครับ